สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แซ่บๆยาวไปยาวไปกับป้าเพชรซี่นะคะ ก็ กับเมนู ไส้กรอกอีสานย่างของเรานะคะ ก็มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ร้อนๆเลยค่ะป้าเพชรซี่ยังร้อนมากเลยค่ะเพิ่งออกจากเตาค่ะ ร้อนจริงๆ ก็มีนี่ฮะ ขิงสด กระหล่ำนะคะกระหล่ำแล้วก็ ขิงสด <laughs> ก็พริกนะแล้วก็ แน่นอนค่ะนี่ หอมดอง แล้วก็ แตงดองของเรา ของแอมเราก็ประมาณนี้นะคะ คือป้าตอนนี้ป้าชอบหอมดองมากเลยนะคะ คือตอนนี้มันเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวๆกรอบๆแล้วแบบมันอร่อยมาก อันนี้ซื้อมาอีก อันนี้ <laughs> ลุงคริสจะซื้อมากินกับชีสนะคะ ป้าเพชรซี่จะเอามาแอมก่อนนะคะ มาแอมกับไส้กรอกอีสานของเรานะคะ ก็ วันนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ วันนี้ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องอะไรนะ วันนี้เป็นเรื่อง อำนาจของเพชร คลิปนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นความรู้เรื่องเพชรเลยนะคะ ว่าทำไมคนผู้หญิงหลายคน หรือว่าผู้ชายหลายท่าน ท่านก็อยากจะมีเพชรใส่เพราะอะไร มันบ่งบอกถึงอะไรนะคะ เพชรเนี่ย แล้วมันมีความหมายอะไร เราค่อย คุยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไส้กรอกอีสานก่อนนะคะ ก็จะมี ช้อนด้วยเพราะมันร้อนค่ะ ลองก่อน เดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้ก่อนแล้วกัน ขิงสด หอมดอง คิดว่ากินไม่หมดหรอค่ะ เดี๋ยวค่อยให้ลุงคริสมากิน ตอนนี้เล่นเกมอยู่ข้างบนค่ะ ซื้อมาเผื่อลุงด้วย ซื้อมาแล้วก็ ป้าก็เอามาย่างที่เตา เตาย่าง พวกไส้กรอกอีสานนะคะ ต้องกินร้อนๆ ถึงจะอร่อย กินตอนเย็นๆไม่อร่อย จะได้กินไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ค่ะ แข็งเกิน ต้องกินกับขิง เข็ดฟันเลย ฟาดหอมดองเปรี้ยวๆไปหลายอัน หมดแล้ว ต้องย่างแห้งๆนะคะไส้กรอกจะไม่เลี่ยน ย่างไม่แห้งเลี่ยน เห็นไหม กลัวน้ำมันลง ลุงคิดจะเอาไว้กินกับชีสย่างนะคะเนี่ย แพงด้วยนะคะโหลเล็กๆเนี่ย เกือบ200ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ทั้งขิงทั้งหอมดองทั้งไอเนี่ย เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะราคาไม่เล็ก เปรี้ยว หอมดองอร่อยกว่าอันนี้เปรี้ยวอย่างเดียว กินเพลินนะคะเนี่ย ไซส์ขนาดเนี้ย ลูกละคำ ใส่อย่างเดียว <laughs> อันนี้เขาเรียกมากินจริงๆ <laughs> ไม่พูดแล้วทำเพลงมาก เวลาพูดก็ต่อยหอย เวลาไม่พูดนะกินอย่างเดียว เอ้าก็เธอบอกให้ฉันมากินเนาะฉันก็กินไง ตักไปกินไปก็เพลินดีนะครับ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วง เล่าเรื่องแล้วนะคะก็คือช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยก็จะเป็นช่วงเล่าเรื่องนะคะช่วงต้นก็คือทักทายกิน <laughs> นะคะก็ อำนาจของเพชรนะคะเรื่องเล่าวันนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเพชรเนี่ยเนาะ ก็ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็นอัญมณีที่มีความแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจริงๆนะคะเป็นอัญมณีที่แบบว่าแข็งแกร่งเวอร์ คือแข็งแกร่งแต่มีความเปราะ เคยได้ยินไหมคะเพชรเนี่ยแข็งมาก แต่เปราะเพราะว่าเขาไม่ยืดหยุ่นเนี่ยค่ะคือเขาแข็งอย่างเดียวพอเวลาทุบอย่างเงี้ยคือแข็งแต่เปราะ ง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ยืดหยุ่นจะไม่เหมือนเหล็กนะคะ แล้วก็คำว่า diamond หรือว่าคำว่าเพชรเนี่ยนะคะเขาก็จะ นั่นมาจากภาษากรีกนะคะภาษากรีกเขาก็จะเรียกว่าอาดามัสเขาจะไม่เรียกว่า diamond นะคะจะเรียกว่าอาดามัสเป็นภาษากรีกสมัยก่อนนะคะ ยุคอเล็กซานเดอร์เนาะกรีกเนาะที่ว่ารุ่งเรืองมากเขาก็จะเรียกเพชรว่าเป็นอาดามัสก็คือเพชรหรือว่า diamond นั่นเองนะคะซึ่งมีความหมายของคนกรีกสมัยนั้นนะคะที่ว่าอาดามัสเนี่ยก็คือมีความหมายว่าแปลว่าไม่มีใครเอาชนะคุณได้หรือว่าไม่มีใครทำลายคุณได้นี่คือความหมายของคำว่าอาดามัสก็คือ diamond หรือว่าบ้านเราเรียกว่าเพชรนั่นเองนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของเพชรนี่นะคะเพชรเป็นสัญลักษณ์ของความ ทนทานนะคะทนทานกล้าหาญเกรียงไกรก็หมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่หนึ่งพูดง่ายๆเลยนะคะเพชรเนี่ยสังเกตไหม Miss Universe เวลาเขาเป็น Miss Universe เขาจะเอามงกุฎ มาใส่กษัตริย์ราชินีเห็นไหมคะหมวกของเขาจะต้องประดับด้วยเพชรแม้แต่สันตะปาปาเห็นไหมคะสันตะปาปาหมวกของท่านเนี่ยก็จะมีเพชรนั่นแหละค่ะคือสัญลักษณ์ของเขาคือหนึ่งคำว่าหนึ่งนี่ก็คือคนเหนือคนนี้นะคะคือความหมายนั่นคือเพชรนะคะนั่นคือความหมายของเขาแล้วก็ มีคนบอกว่าเพชรเนี่ยเขาจะ มีความ ศักดิ์สิทธิ์ มีมนต์ขลัง เขาจะมีมนต์ขลังสามารถปกป้องเราให้พ้นจากภัย อันตรายต่างๆได้ นี่คือpower ของเพชรนะคะ ของเพชรเนี่ยคือสามารถปกป้องเราจากภัยอันตรายต่างๆนะคะคือมนต์ขลังของเขาอ่ะเขาจะเป็นแบบนั้นเลยมนต์ขลังของเพชรเนี่ย ชาวอินเดียเขาเชื่อว่าเวลาสวมใส่เพชร ออกศึกหรือว่าไปต่อสู้กับศัตรูเนี่ย จะได้ชัยชนะ รวมทั้งชาวโรมันด้วยเขาก็จะมีความเชื่อแบบนั้นพวกทหารโรมันนายใหญ่ๆอย่างนายพันนายเอกนายตีอะไรของเขานี่นะคะดาบของเขาหรือว่าหอกของเขาเนี่ยค่ะก่อนจะถึงปลายแหลมอีช่วงที่จับหัว นี้ใช่ไหมคะเขาจะประดับด้วยเพชรยิ่งเป็นนายโอ้โหยิ่งของอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขาบอกดาบเขานี่โอ้โหเพชรนี่ล้อมรอบเลยนะคะดาบมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเป็นแหลมๆขึ้นอย่างเงี้ยอีช่วงเนี้ยค่ะช่วงตรงช่วงเนี้ยเขาจะประดับด้วยเพชรนะคะยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีบ่งบอกถึงชัยชนะบ่งบอกถึงใครก็ทำลายคุณไม่ได้อะ ไม่มีใครเอาชนะคุณได้นั่นคือสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะและเพชรเนี่ย เพชรนี่นะคะ ป้าได้ไปอ่านดูหลังจากที่ลุงคริสซื้อให้ป้าป้านี่ก็ชื่อเพชรนะคะชื่อจริงๆที่แม่ตั้งให้ชื่อเพชรชื่อพลอยนะคะเพชรแต่ว่า มาเป็น Petssy Channel เนี่ยก็คือลุงคริสเอาคำว่าซี่เนี่ยค่ะคำว่าซี่เนี่ยมาจาก spicy คือกินเผ็ดมากแล้วก็เอามาจากแรมซี่ นะคะเพราะว่าแรมซี่เขาเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งแกก็เลยเอามารวมมากับเป็น Petssy ก็คือเป็นช่องของป้าชื่อ Petssy Channel แต่ชื่อของป้าเพชรซี่ก็คือเพชรนะคะบางคนก็จะเรียกพลอยบางคนก็จะเรียกเพชรนะคะก็คือชื่อป้าทางนั้นเลยนะคะแต่ทีนี้ก็ติดปากเป็นเพชรซี่นะคะ เพราะว่าทำ channel มา 2-3 ปีแล้วเนาะก็เลยชินชื่อนี้ไปเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทีนี้พอป้าดีใจมากคือเกิดมานะคะก็ไม่เคยได้เพชรสักทีก็มีวันเกิดปีนี้แหละเนาะที่ทำคลิปไปแล้วทำไมดีใจจนร้องไห้เพราะว่า เป็นความปรารถนามากมันเป็นชื่อที่มันเป็นชื่อเราแต่เราไม่มีเพชรแม้แต่เม็ดเดียวเลยไม่เคยมีความฝันอยากจะมีเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่เคยมีแต่งกับลุงคริสก็เป็นแหวนทองไม่ใช่แหวนเพชรอย่างเงี้ยค่ะพอมันมาได้มันก็เลยแบบในคลิปนั้นนะคะจะเห็นว่าที่วันเกิดของป้าเพรชชี่นะคะอยากจะรู้ก็ search เข้าไปดูนะคะที่ป้าร้องไห้เลยคือไม่คิดว่าแกจะซื้อให้คือมันเป็นความฝันความตั้งใจของเราอยากจะมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แล้วดูความหมายของเขาเห็นไหมคะความหมายของเพชรเขาแบบแบบคือป้ามันเป็นชื่อของป้าเนาะป้าก็เลยแบบไปดูความหมายโหอยากจะมีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยและแบบว่าเขาบอกว่าเขาจะปกป้องเรา ทำให้เรานอนหลับฝันดีด้วยนะคะทำให้เราไม่ฝันร้ายคือเราเอาเขาไว้ใกล้ๆอย่างเงี้ยเอาเพชรไว้ใกล้ๆบนหัวนอนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำให้เรานอนหลับฝันดีคือเหมือนเขามีพลังอะป้าบอกไม่ถูกมันมีพลังและเพชรเนี่ย เขาบอกว่าเพชรเนี่ยมันจะเลือกเจ้าของมันนะ มันจะเลือกมัน คือยังไงอะคะหลังจากที่ซื้อกับลุงคริสแล้วใช่ไหมคะป้าก็อาจจะไปเปลี่ยนไซส์หรือว่าอาจจะหลวมไปก็เขาบอกว่า แต่ทีนี้ลุงคริสก็เลือกมาได้พอดีกับนิ้วป้าเลยเขาบอกว่าเพชรเนี่ย มันจะเรียกมันจะหาเจ้าของของมันนะคะไม่ใช่ว่าเห็นไหมมันมีหลายๆเม็ดหลายๆวงอันนี้ก็ไม่ถูกใจเราแต่ทีนี้พอเฮ้ยทำไมเห็นเม็ดนี้เฮ้ยทำไมมัน spark จังมันทำไม มันแบบ มันเหมือนมันดึงเราอะค่ะที่คนขายเขาบอกนะคะคือหลังเราก็พอป้าก็ไปถามมันป้าชอบไปถามอยู่แล้วอะตามห้างเขาบอกว่ามันจะดึงมันเหมือนแบบว่ามันมีแรงดึงดูดนะคะใครที่เป็นเจ้าของมันมันจะเรียกหาเจ้าของมัน มันไม่ใช่ว่าแบบว่า เอาเม็ดไหนก็ได้ไม่ใช่นะคะถ้าไม่ใช่แบบว่าที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ spark กันอะ คุณก็จะไม่เลือกมีเต็มร้านอย่างเงี้ยแต่คุณจะเอาแต่เม็ดเนี้ยเพราะอะไรเพราะมัน connect กันเหมือนกับว่ามันเรียกเราและเวลามาอยู่กับเราแล้วเขาจะอวยพรเราให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะคนโรมันนี่เขาเชื่อกันมากแล้วเขาบอกว่าเพชรนี่กว่าจะมาเป็นเพชรจริงๆเนี่ยนะ เขาบอกว่า เพชรเนี่ยที่เขานิยมกันนะที่เขานิยมกันเลยก็คือเป็นเพชรเบลเยียมทำไมเขาถึงให้เพชรเบลเยียมเป็นที่หนึ่งนะคะ เพราะรองลงมาก็จะเป็นเพชรสวิตรองลงมาอีกก็จะเป็นเพชรรัสเซียใช่ไหมฮะ เขาว่าความ นานนะคะคือไม่รู้กี่ล้านล้านปี กว่าจะมา มันเป็นเหมือนดินหรือว่าหินน่ะจากหินน่ะหินที่เราเห็นน่ะมันถูกฝังอยู่ในดินจนไม่รู้กี่ล้านล้านปีนะเขาว่ากัน มันกลายมาเป็นเพชรนะคะมันผ่านไม่รู้ ลมหนาวไม่รู้คนตายแล้วตายอีกกี่ชั่วอายุคนบางเม็ดนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่สมัยโอ้โห แบบ เขาตีราคาไม่ได้เลยเห็นไหมครับเพชรโฮปน่ะที่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันนานมันเรื่องมันมีอำนาจเห็นไหมมันทำให้คนถ้าไม่ใช่เจ้าของมันนะคะ มันไม่อยู่นะคะแล้วมันจะทำให้คุณ จะพูดคำไหนดีคือทำให้แบบว่าอาจจะไม่โชคดีแต่ถ้ามันเรียกหาคุณนะแล้วมันได้มาอยู่กับคุณมันจะอวยพรให้แต่ชีวิตคุณมีแต่ดีดีขึ้นนะคะ ก็ อยากจะถ้าเกิด สังเกตไหมคนที่พอมีเงินนะ ทรัพย์สินเขาอย่างน้อยๆอะไรก็ช่างนะเขาจะต้องมีเพชร เขาต้องมีเพชรไว้ประดับบารมีเขาอะค่ะป้าจะเรียกว่าไว้ประดับบารมีหรือว่าเอาไว้ไปเสริมบารมีเขา จะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะและเพชรที่เขานิยมกันทั่วโลกที่เขายอมรับกันก็คือเป็นเพชรเบลเยียมนะคะรองมาก็คือเพชรสวิตเห็นไหมคะเวลาเราไปตามสุวรรณภูมิก็จะมีห้างเพชรสวิตอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะเกรดเขาถือว่าไม่ถือว่าเป็นเกรด A นะอะไรเงี้ยจะเป็น B เป็น C ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขานิยมกันเนี่ยจะเป็นของเบลเยียมแล้วก็เขาจะมีใบการันตีหลังจากคุณซื้อเขาบอกว่า ในราคาที่แสนขึ้นเนี่ยเขาจะมีใบการันตีนะคะเพชรเบลเยียมคือราคาแสน up ขึ้นไปจะมีใบการันตีแต่ถ้าราคาไม่ถึงนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบ กระดาษ เล็กๆที่ว่าเป็นของเบลเยียมนะแต่ถ้าแสน up ขึ้นก็จะมีเป็นใบการันตี นี่นะคะนี่คือ ใครมีโอกาสนะคะถ้าเกิดแฟนถามว่าอยากได้แล้วก็บอก <laughs> ได้เพชรฉันอยากได้เพชรมาใส่ เสริมบารมีฉันหน่อยจากให้ฉันแบบว่าเอาที่ให้มันเรียกฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเรียกเองนะคะมันจะแบบว่าถึงใครซื้อให้มันรู้ว่ามันจะไปอยู่ใครมันจะแต่ถ้ามันไม่ใช่ถ้าเกิดยังมีคนซื้อให้อย่างเงี้ยเราไม่ถูกใจไปเปลี่ยนได้นะคะไปเปลี่ยนได้เขาไม่ว่านะคะเจ้าของร้านน่ะคือเขาสามารถเปลี่ยนได้เขาบอกเปลี่ยนได้เลยจะเอา เม็ดเล็กลงเม็ดใหญ่ขึ้นอะไรก็แล้วแต่คุณแต่เพชรมันจะเรียกหาคุณเองอะถ้าเกิดคุณไปซื้อนี่คุณเข้าไปนี่คุณจะรู้สึกแบบเหมือนขนหัวขนแขน stand up เลยนะคะมันเหมือนมนต์ขลังยิ่งแบบว่าเพชรเม็ดไหนที่ทำไมราคาแตกต่างกันเพราะบางเม็ดนานสะสมมาไม่รู้กี่ล้านล้านปีมันเห็นอะไรมาเยอะแยะแต่ยุคบางเม็ดเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นู่นน่ะโอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวมาจากหินมากลายเป็นเพชรนะคะ ดูคิดดูจากแร่ธาตุหินอะไรเนี่ยฝังเป็นก้อนฟิวจากก้อนฟิวมากลายเป็นเพชรเป็นโอ้โหมันถึงแพงเนาะ มันถึงแบบ มีค่ามากๆเลยนะคะก็นี่นะคะป้าก็มาพูดถึงเรื่องอำนาจของเพชรนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย